สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆช่องทาง YouTube ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวนะครับลาวพัฒนาหรือว่าหวยรัฐบาลลาวในโค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับเลขเด่นในงวดนี้นะครับผม เลขเด่นตารางนะครับ ก็จะมีนะครับผม สี่ ศูนย์ ห้านะครับ หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ หนึ่งแล้วก็สอง ปิดท้ายด้วยนะครับปิดท้ายด้วย สามนะครับผม ปิดท้ายด้วยสามเนาะ มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้านะครับสลับในงวดนี้เลขเด่นตารางเป็นเลขเรียงเลยเนาะนะครับศูนย์ถึงห้านะครับ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ตัวเด่นนะครับ ชุดสองตัว ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์สอง สี่ห้า สี่สาม สองสี่ สามห้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผมสลับชุดเด่นนะครับ ส่วนชุดรองนะครับผม ชุดรองก็จะมีนะครับ สามสาม ห้าห้า สองห้า แล้วก็ศูนย์สี่นะครับสลับชุดรองมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับงวดนี้ก็มีสามสามกับห้าห้านะครับ งวดที่แล้วออกสี่สี่นะครับงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับผม ช่วงนี้รู้สึกว่าเลขเบิ้ลก็มาดีนะครับผม ส่วนชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีนะครับ ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์สามห้า สี่ศูนย์ห้า แล้วก็สี่สี่สามนะครับ สลับชุดสามตัวนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นในงวดนี้นะครับ ตัวเด่นในงวดนี้สองตัวนะครับผมชอบนะครับ ศูนย์ห้านะครับ สี่สาม ศูนย์สอง แล้วก็นะครับ ห้าหนึ่งนะครับผม ส่วนชุดรองนะครับที่ชอบนะครับชุดรองที่ชอบก็จะมี ห้าห้านะครับแล้วก็ศูนย์สี่นะครับ ส่วนเลขสามตัวที่ผมชอบนะครับก็จะมี ศูนย์ห้าห้าเอ้ยศูนย์ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ สี่สี่สามนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวฟันตัวเดียวเนาะ ในงวดนี้นะครับ ฟันตัวเดียวนะครับ สำหรับเนาะตัวเด่นนะครับสำหรับ ฟันตัวเดียวในงวดนี้ ผมชอบเลข ห้านะครับ ชอบเลขห้านะครับผมถ้าชอบใจตรงกันก็ลองเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ส่วนเลขในตารางก็ห้านะครับผม อีกตัวหนึ่งก็เป็นเลข ศูนย์นะครับที่ผมชอบนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปก็ขอกำลังแรงใจเช่นเคยนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะทุกๆคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ